สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะ วันนี้มาดูน้องแมวค่ะ น้องแมว น้องแมว มารวยนอนค่ะ เมื่อกี้ก็ตีเพื่อนนะคะ เขาตีสาวไปแย่งที่ สาวคนสวยของแม่ ใจคนสวยนี่นะ คนสวยนะนะ นะ สวยจังเลย เขาอาบน้ำแล้วนะคะเนี่ย อาบน้ำแล้วนะ สิ้นเดือนก็จะไปทำหมัน คนสวยของแม่ อาบน้ำแล้วใช่ไหม มารวย มาเร็วมา ไม่ถ่ายคลิปก่อนเร็วๆ ไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ สาว มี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 อะมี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  รักกันรักกัน รักกันจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บให้แม่ดูก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน กอดพุงให้ เร็วๆ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บถ่ายกล้องก่อน ถ่ายรูปก่อน มองกล้องก่อน มองกล้องก่อน ไม่มองเลย ถ่ายมารวยก็ได้ ไม่ช่วยทำคลิปเลย ช่วยทำคลิปมั่งสิลูก ไปไหน ไปไหน ไม่รักมารวยเหรอ เออ ขึ้นมาหามารวยมา มาลูกมา ไปไหน มารวย มารวยให้มารวยหอมแก้มหน่อย มารวยอย่ากัดได้ลูก หอมแก้ม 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 ไม่เอา <laughs> เมื่อกี้โดนมารวยตบนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ชอบมารวยแล้ว มารวยมันดื้อ มันรวยอ่ะ มันดื้อ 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 มารวยมันดื้อนี่ มันดื้อ มันดื้อ เมื่อวานยายอาบน้ำให้ มันดื้อ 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 ไดขนให้มันข่วนยายเนี่ย เป็นแผลเลยค่ะ เป็นแผลเลย เป็นแผลเลยค่ะทุกคน อาบน้ำให้เมื่อวานนี้ เล็บเขาข่วน เป็นแผลเลยค่ะ อาบน้ำให้ไม่ได้เลย มันกลัวน้ำ อาบน้ำให้ทั้งสองตัวแล้วค่ะ ให้แม่จกพุงหน่อยจกพุงหน่อยอาบน้ำแล้วจกพุงหน่อยจกพุงหน่อยจิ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  สิ้นเดือนก็จะไปทำหมันเนี่ยชอบยกตูดแบบเนี้ยชอบยกตูดให้ตัวผู้เมื่อวานเห็นหนุ่มๆมาหาเธอ เมื่อวานฉันเห็นหนุ่มๆมาหาเธอเธอไม่ต้องไปให้เขาอึบเลยนะ ถ้าเขาอึบแล้วเธอก็ท้องมาฉันไม่เอาแล้วนะ ฮะ ไม่ต้องแล้วแก่แล้วเนี่ยเลี้ยงลูกไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปทำหมันแล้ว ไม่ต้องให้เขาอึบเลย สิ้นเดือนนี้ไปทำหมันคุณหมอบอกว่า รอให้มดลูกเข้าอู่ก่อนนะคะ มดลูกก็เริ่มเข้าอู่แล้ว เร็วๆนี้น่าจะได้ไปทำหมันนะคะทุกคน ชอบยกตูด นอนข้างบนน้ำฉันเนี่ยแหละ น้ำนี่ซื้อมากินนะคะทุกคน แมวก็มานอน ไม่ได้ขายน้ำนะคะซื้อน้ำมากินแต่ว่าแมวชอบมานอนข้างบนค่ะก็เลยต้องเอากระดาษลังมาปิดไว้ หาอะไรมาวางไว้มันก็มานอน ตรงนี้ก็เหมือนกัน ซื้อน้ำทีละ80 แพ็คค่ะ80 แพ็คก็40 โหล ซื้อที40 โหลได้กินเดือนหนึ่งพอดีค่ะ40 โหลเดือนหนึ่ง กินทั้งคนทั้งแมว แต่ว่าแมวชอบมานอนค่ะก็เลยต้องเอากระดาษลังมาปิด น้องอย่ามานอนข้างบนของยายนะ น้องดื้อไหมเนี่ย น้องดื้อไหมเนี่ย ได้เท้า ไม่ต้องขึ้นไปบนบ้าน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนมาให้ดู เด็กๆ สุดหล่อแล้วก็สุดสวย ไอตัวนี้กำลังจะมีผู้ชายมาติดพันนะคะมารวยก็จะห่วงนะคะ <laughs> ห่วงแม่แก่ห่วงแม่แก่ <laughs> แม่แก่แล้วเนี่ยห่วงแม่แก่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วค่ะ